ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง
พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้ พบกันประจำในวันพุธ วันที่เจ็ด เดือนที่ห้า ในหัวข้อเรื่อง จงอยู่และผูกพันกับคริสตจักร และพระวจนะที่จะใคร่ครวญและสามัคคีธรรมในพระธรรม โคโลสีบทที่หนึ่งข้อที่สิบแปด พระองค์ทรงเป็นศีรษะของกาย คือคริสตจักร พระองค์ทรงเป็นปฐม เป็นผู้แรกที่เป็นขึ้นจากความตาย เพื่อพระองค์จะได้ทรงเป็นเอกในทุกสิ่ง พี่น้องคะ บางคนหยุดไปคริสตจักร เพราะพวกเขารู้สึกขุ่นเคือง จากสิ่งที่คนอื่นพูด หรือทำต่อพวกเขา นั่นไม่ควรเป็นเช่นนั้น อย่าปล่อยให้สิ่งใดขวางกั้นคุณจากการไปคริสตจักร หรือถอนตัวจากการสามัคคีธรรม จงอยู่และผูกพันกับคริสตจักร จงรับใช้องค์พระผู้เป็นเจ้า น่าเศร้าที่บางคนมีทัศนคติเดียวกับที่พวกเขาเติบโตมาจากที่บ้านเข้ามาในคริสตจักร บางทีพ่อแม่ของพวกเขาตำหนิพวกเขา หรือทำบางสิ่งที่พวกเขาไม่ชอบ พวกเขาจึงออกจากบ้านและเลือกที่จะไม่กลับมาอีก พวกเขาพัฒนาการต่อต้านการแก้ไข หรือการไม่ให้อภัย และนำท่าทีเดียวกันนั้นเข้ามาในคริสตจักร ไม่ในพระคริสต์เรารับการแก้ไขและคำแนะนำด้วยความถ่อมใจและความรัก และเราเรียนรู้ที่จะให้อภัยเมื่อถูกล่วงเกิน ความรอดแสดงว่าพระเยซูเป็นองค์ผู้เป็นเจ้าของชีวิตคุณ คุณไม่สามารถทำในสิ่งที่คุณเลือกได้อีกต่อไป คุณไม่ได้รับผิดชอบชีวิตของคุณอีกต่อไป พระเยซูเจ้าตรัสว่าเราจะสร้างคริสตจักรของเราไว้ และพลังแห่งความตายจะมีชัยต่อคริสตจักรนั้นก็หาไม่ได้ มัทธิวบทที่สิบหกข้อที่สิบแปด ในคริสตจักรของพระองค์ พระองค์ได้วางโครงสร้างไว้ พระคัมภีร์กล่าวว่า และพระองค์ได้ให้บางคนเป็นอัครทูต บางคนเป็นผู้เผยพระวจนะ บางคนเป็นผู้ประกาศข่าวประเสริฐ บางคนเป็นศิษยาภิบาลและอาจารย์ เพื่อเตรียมธรรมิกชนให้พร้อมสำหรับการรับใช้ เพื่อเสริมสร้างพระกายของพระคริสต์ให้จำเริญขึ้น จนกว่าเราทุกคนจะบรรลุถึงความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ในความเชื่อและในความรู้ถึงพระบุตรของพระเจ้า จนกว่าเราจะโตเป็นผู้ใหญ่เต็มที่ คือเต็มถึงขนาดความบริบูรณ์ของพระคริสต์ เอเฟซัสบทที่สี่ข้อที่สิบเอ็ดถึงสิบสาม มีระเบียบในคริสตจักร และในฐานะคริสเตียน เรายึดมั่นในระเบียบนั้น เพราะพระองค์เป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา การเจริญเติบโตฝ่ายวิญญาณ เกี่ยวข้องกับการเรียนรู้ที่จะรับและทำตามคำแนะนำ การนำทางฝ่ายวิญญาณ และยอมรับวินัย สิ่งเหล่านี้เป็นหลักฐานว่าจิตใจของคุณกำลังถูกเปลี่ยนใหม่ และชีวิตของคุณได้รับการเปลี่ยนแปลง ดังนั้นในคริสตจักร คุณเจริญเติบโตและกลายเป็นผู้มีประสิทธิภาพมากขึ้น ในการดำเนินชีวิตคริสเตียนของคุณ ผ่านทางการแก้ไข คำแนะนำ และการนำทางที่คุณได้รับจากพระคำ พี่น้องคะ อย่าพูดว่า ฉันรู้สึกขุ่นเคืองกับสิ่งที่ศิษยาภิบาลพูด ดังนั้นฉันจะหยุดไปคริสตจักร จงระลึกว่า องค์พระผู้เป็นเจ้าเอง ทรงดูแลคริสตจักรของพระองค์ และคุณติดตามพระองค์ ยอห์นบทที่สิบข้อที่สี่ และส่วนหนึ่งของการยอมจำนนต่อความเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าของพระองค์ คือยอมจำนนต่อโครงสร้างที่พระองค์ได้สถาปนาไว้ในคริสตจักรของพระองค์ ฮาเลลูยา อาเมน ให้เรากล่าวถ้อยคำแห่งคำอธิษฐานร่วมกันนะคะ พระเยซูเจ้าที่รัก ขอบพระคุณสำหรับความเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าแห่งชีวิตข้าพระองค์ ข้าพระองค์ยอมจำนนต่อการนำทางของพระองค์ และระเบียบที่พระองค์ได้สถาปนาไว้ในคริสตจักร ข้าพระองค์ปฏิเสธที่จะปล่อยให้ความขุ่นเคืองขัดขวางการดำเนินชีวิตกับพระองค์ หรือการสามัคคีธรรมกับพี่น้องชายหญิงของข้าพระองค์ ในองค์พระผู้เป็นเจ้า ขอบพระคุณสำหรับการสอนข้าพระองค์ให้ฟัง การเจริญเติบโต และติดตามพระองค์อย่างสัตย์ซื่อ ฮาเลลูยา อาเมน พี่น้องคะ พระคำของพระเจ้าบอกกับเราในวันนี้นะคะว่า ในคริสตจักรคุณจะเจริญเติบโต และกลายเป็นผู้มีประสิทธิภาพมากขึ้น ในการดำเนินชีวิตคริสเตียนของคุณ ผ่านทางการแก้ไข คำแนะนำ และการนำทางที่คุณได้รับจากพระคำของพระเจ้าค่ะ พระเจ้าเสริมกำลังนะคะ
หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ไอ ดี ไลน์ หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ พี เอ เอฟ พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์